ทักทายชาว Mir สี่ ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าอัปเดตใหญ่นะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการใส่เข้ามาให้เราได้เล่นกันนะมีอะไรบ้าง หลังจากที่ผมได้ไล่ดูนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งกิจกรรมเลยนะ ที่เป็นกิจกรรมใหม่แกะกล่องเลย กิจกรรมนี้มีชื่อว่าการท้าทายของแคลนนะครับ เราสามารถเข้ามาได้ที่หัวข้อตระกูลนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ข้อมูลแคลน อันนี้ทุกคนต้องมีแคลนก่อนนะ มันถึงจะเจอหัวข้อนี้นะครับ แล้วจากนั้นให้เรามาที่หัวข้อสำรวจ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับกิจกรรมตีบอสกิลประจำสัปดาห์ที่มีมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลย ก็คือตอนเปิดเกมใหม่ๆนะครับ กิจกรรมนี้ แต่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ด้านข้างๆกันนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย จะเห็นว่านี่นะครับ มันแบ่งออกเป็น สี่ ระดับด้วยกันเห็นไหม แล้วด้านขวามือก็มีบอสอยู่ ห้า ตัว ทางผู้พัฒนาบอกว่ากิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นการเปิดให้สมาชิกในแคลนของเราเนี่ยเข้าไปสู้กับบอสนะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องกำจัดบอสนี่นะครับ ทั้ง ห้า ตัวนี้ให้จบภายใน สามสิบ นาที ถ้าเกินกว่านั้นก็จะถือว่าภารกิจล้มเหลวแล้วก็จะไม่ได้ของรางวัลในส่วนของรางวัลการเคลียร์ภารกิจครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดเราจะเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเนี่ย หัวหน้าแคลนจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยหัวหน้าแคลนจะต้องทำการอัพเทคนิควิจัยนะครับ ในส่วนของ skill ที่มีชื่อว่าออกสำรวจ นี่นะครับ ทางเกมก็ได้เขียนระบุบอกเราไว้แล้วล่ะ ว่าเงื่อนไขมันจะต้องอัพเป็นเลเวลเท่าไหร่นะ มันถึงจะเปิดได้แต่ละระดับ อย่างระดับแรกนะครับ ต้องอัพเป็นเลเวลสามนะ มันถึงจะเปิดได้นะครับ และหลังจากที่ดูนะครับเนี่ยข้อมูลพลังรบ สองหมื่นเก้าพัน ขั้นต่ำนะ เข้าได้ แปลว่าถ้าเกิดเรามีสมาชิก แคลนใหม่ๆนะครับ หรือแคลนที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเข้าระดับหนึ่งได้แบบชิลๆเลยนะ ไม่ได้ยากอะไร ถ้าให้ผมเปรียบไอ้เจ้ากิจกรรมนี้นะครับ มันก็น่าจะเหมือนกับโหมด Survival ในเกมทั่วๆไปนะ ที่แบบว่าให้ตัวละครนะครับ สู้กับศัตรูไปเรื่อยๆนะ จนกว่าตัวละครของเราเนี่ยจะรู้สึกไปต่อไม่ไหว หรือมันหมดเวลาลงนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยบอสแต่ละตัวนะครับที่ปรากฏออกมาเนี่ย นะครับ ทางผู้พัฒนาบอกว่ามันจะโผล่ออกมาแบบต่อเนื่องเลยนะ มาแบบ non non stop เลยนะครับ คือสมมุติว่าตัวแรกตายตัวที่สองกระโดดออกมาต่อทันที แล้วก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบห้าตัว แล้วเจ้ากิจกรรมนี้นะครับ สามารถเข้าได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ สมมุติว่าเราลงไปแล้วรอบนึงแล้วปรากฏว่าเราใช้เวลาเกิน สามสิบ นาทีทำให้ภารกิจล้มเหลว เราจะรีเซ็ตหรือ ซื้อหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ไม่สามารถทำได้นะ ลงได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ ถ้าจะลงอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องรออาทิตย์ถัดไปกันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นวางแผนกันให้ดีๆนะ ต่อมานะครับในส่วนของรางวัลภารกิจนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็คือรางวัลส่วนตัว รางวัลส่วนตัวนี้จะได้จากการเคลียร์บอสแต่ละตัวเลยนะ สมมุติว่าเราตีบอสตัวที่หนึ่งตาย โอเค ของของบอสตัวที่หนึ่งจะเด้งเข้าทุกคนที่เข้าร่วมภารกิจเนี่ยโดยอัตโนมัติ นั่นแปลว่านะครับท่านผู้ชมดูนี่นะ ถ้าเราฆ่าครบทั้งห้าตัวนะครับ เราก็จะได้ของห้าครั้งกันเลยทีเดียว เออ มันดีมากเลยนะ และอย่างที่สองนะครับ เราจะได้ในส่วนของรางวัลสำเร็จภารกิจครับท่านผู้ชม สำเร็จภารกิจคือ คือยังไง ก็คือเราเคลียร์จบภายใน สามสิบ นาที เราก็จะได้อีกหนึ่งรางวัล รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้รางวัลเนี่ยทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะ นี่นะครับ บอส ห้า ตัวก็ ห้า รางวัล แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือรางวัลเคลียร์จบภารกิจภายใน สามสิบ นาที โอ้ ผมว่าโคตรคุ้มอ่ะ ทีนี้อย่างที่สองนะครับ ที่หัวหน้าแคลนจะต้องปฏิบัตินะครับ ขาดไม่ได้เลย ก็คือต้องปลุกระดมนะ คนใน คนในแคลนเนี่ยให้บริจาคทุกวันนะครับ เพราะการเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรของแคลนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ เพื่อที่จะเปิดให้สมาชิกเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรม อ่ะ แล้วทางผู้พัฒนายังบอกอีกนะครับว่าอย่าคิดที่จะโกงนะครับ หรือมีความคิดแบบแปลกๆโผล่ขึ้นมา เราได้ทำการปิดจุดบอดตรงนี้ไว้แล้วนะ เพราะอาจจะมีผู้เล่นบางจำพวกไงหัวดีนะครับ หัวไว หัวไวเรื่องอย่างนี้นะ ประมาณว่าอาจจะเคลียร์บอสได้เร็วนะครับ ก่อน สามสิบ นาที อ่ะ สมมุติว่าเราอยู่แคลน A นะครับ แล้วเราเคลียร์จบภารกิจของแคลน A เสร็จปุ๊บ เรากดออกแคลน แล้วเราไปเข้าแคลน B ต่อเพื่อ <laughs> เล่นภารกิจนี้อีกรอบทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม การลงภารกิจนี้ ต่อให้เราไม่ตีไม่ทำอะไรเลยแค่เข้าไปร่วมนับ ก็จะถือว่านับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ นั่นแปลว่าคุณจะร่วมที่ไหนอีกไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันร่วมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ จะร่วมอีกหนึ่งครั้งก็คือต้องรออาทิตย์ถัดไปนะครับ เขากันคนที่แบบเข้ามาปั๊มของนะ แบบอยู่แคลนนี้เสร็จลงแคลนนี้เสร็จนะครับ ก็อ่ะกดออกแคลนแล้วก็ไปเข้าแคลนใหม่อ่ะแล้วก็เข้าไปตีอีกแบบนี้นะ มันจะเป็นการได้ของเบิ้ลเนี่ยทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ ถ้าทำได้นะ โอ้โคตรโอเวอร์นะ เขาเลยปิดจุดบอดตรงนี้ไว้แล้วนะ อย่าคิดทำนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตเงื่อนไขที่จะเข้าไปยังหุบเขาที่ซ่อนเร้นทั้งสามสถานที่นะครับ ก็คือหุบเขาบิชอน หุบเขาอสรพิษ แล้วก็หุบเขาจันทรานะครับ ก็หลังจากที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการอัปเดตไปเมื่อเปิดให้เราเล่นวันนี้นะ เมื่อตอน ตอนประมาณเที่ยงๆเนาะนะครับ แล้วเราเข้าไปกันก็เห็นหลายๆคนนะครับ ออกมาโพสต์ว่า เฮ้ย มันดีอะ พอเข้าไปแล้วแบบ ไม่เจอบอร์ดเลยนะครับ แต่ว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีเยอะมาก นะ เจอบอร์ดเยอะมาก เพราะว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดเงื่อนไขใดๆเลย นั่นแปลว่าถ้าเราทำตัวปกติเราก็สามารถเข้าไปได้นะ ไปขุดในชั้นหนึ่งเนี่ยจะเจอบอร์ดเนี่ยเยอะมาก แต่ชั้นสองถึงชั้นสี่นะครับ จะเห็นประปราย เห็นเขาบอกว่าในกลุ่มนะครับ เขาโพสต์กันว่านานๆนะครับจะโผล่ขึ้นมาที เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่หุบเขาบิชอนเลนลับชั้นสองแล้วนะ ผมไม่สามารถอยู่ที่นี่นานได้นะ เพราะว่า กิลด์ที่เขาครอบครองอยู่เนี่ยเขาประกาศสงครามนะครับ ทำให้ผมเนี่ยต้อง แบบว่านะอยู่นานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแบบเจ้าที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลย เดี๋ยวพาส่องนะสักแป๊บหนึ่งก็จะเห็นว่านะครับเห็นไหม ตรงที่มีการขุดแร่นะครับ จะไม่มีบอร์ดให้เห็นแล้ว ที่ขุดอยู่คือมีตัวตนทั้งนั้นนะ ผมคิดว่าเพราะว่ามีชื่อกิลด์เห็นไหม มีชื่อแคลนนะครับ แล้วก็มีชื่อตัวละครอย่างชัดเจนเลย นะ แล้วก็ถ้าเป็นก่อนก่อนที่จะอัปเดตตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีพวกบอร์ดเนี่ยมายืนกองกันอยู่ กองนึงเนี่ยจะมีประมาณ สามสี่ คน แล้วมันก็แบบมาสะกิดสะกิดสะกิดนะครับ ทำให้แบบเราไม่สามารถขุดได้อย่างอิสระนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะ ดูดีขึ้นพอสมควรแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือเซิร์ฟเอเชียสิบสองนะครับที่ผมเล่นอยู่ นะ ยังไงก็ลองแชร์บรรยากาศกันมาดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง กลับมาที่หุบเขาที่ซ่อนเร้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่สามารถอยู่นานได้นะ <laughs> พื้นที่นั้นนะครับ น่ากลัวพอสมควรเลย ในส่วนของทางผู้พัฒนานะครับ ได้ทำการปรับปรุงเพิ่มเติมระบบของแคลนอีกเล็กน้อยนะครับ โดยผู้ที่สามารถครอบครองหุบเขาที่ซ่อนเร้นทั้งสามสถานที่ได้นะครับ ก็คือหุบเขาไหนก็ได้นะ ใน ในสามสถานที่นี้นะครับ เขาได้เพิ่มระบบตรงนี้เข้ามาโดยที่หัวหน้าแคลนแล้วก็อาวุโสของแคลนเนี่ย สามารถที่จะแจกจ่ายโลหะทมิฬนับให้กับสมาชิกของแคลนเนี่ยได้โดยตรงเลย คือก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็นการขายผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ แล้วก็ให้สมาชิกในแคลนเนี่ยเข้าไปกดซื้อ นะ ก็อาจจะมีการนัดแนะกัน แต่ว่าตอนนี้สามารถแจกจ่ายให้กับสมาชิกในแคลนได้โดยตรงแล้วนะ แต่อันนี้ผมจะ ไม่เห็นภาพนะครับ คือจะไม่ได้ได้รู้ลึกขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่เคยมีมีบ้านนะครับ ยังไม่เคยยึดครองได้นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ต้องรอให้คนที่เขายึดครองบ้านได้นะ เข้ามาแชร์ประสบการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแจกจ่ายให้กับสมาชิกในแคลนโดยตรงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็รอนะ อ่ะ ต่อมานะน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะ สำหรับคนที่ชอบสุ่มกาชานะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการเพิ่มสัตว์วิญญาณเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าบิโยโฮนะ ผู้กำเนิดจากเพลิงนรกนะครับ เท่าที่ผมได้อ่าน skill ของแม่นางนี้คร่าวๆนะครับ คือบอกเลยว่าตัวนี้สุดยอดจริงๆ พกไปตัวเดียวนะครับ ครบเครื่อง ครบเครื่องยังไง มาดูนี่นะครับทุกคน ดู skill แรกของเธอกันนะครับ เงาแห่งฝันร้าย มันเพิ่ม mana สามร้อย แต้มนะครับ แล้วก็เพิ่มบวก critical เข้าไปเลยใน status ของตัวละครเนี่ย หนึ่งร้อย แต้ม และถ้าเกิดเราโจมตีแล้วเกิดติด critical ขึ้นมา มันจะ boost damage ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ boost ค่าความเสียหายนะครับ โดยปกติเนี่ยค่า critical นะถ้ามันติดมันก็จะเพิ่มเอ่อเพิ่ม damage ขึ้นไปหนึ่งเท่าตัวใช่ไหมนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าตีธรรมดามันลด ห้าร้อย แต่ถ้าติด cri มันก็จะลด หนึ่งพัน ถ้าใส่สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ มันจะ boost ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่ามันจะบวกขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ damage ปกติ อ่า น่าจะถูกใจสาย critical เลยแหละนะครับ ต่อมานะครับ skill มนต์สะกด skill นี้น่าจะเหมาะกับสายฟาร์มทุกๆคนเลยที่ไม่อยากเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงบ่อยๆ ใช้แค่ตัวเดียวได้ทั้งฟาร์ม ได้ทั้งโจมตี ดูนี่นะครับ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในการล่านะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ เท่ากับซื้อแพ็คซามาติเลยนะครับ ท่านผู้ชม โคตรโหดอ่ะ แล้วไอ้แพ็คซามาติที่มันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือแพ็ค แปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แล้วที่สำคัญมันยังเพิ่มอัตรา drop item อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปฟาร์มพวกห้องทองคำนะครับ เราน่าจะได้ไอเทมเนี่ยเยอะพอสมควรเลย เพราะว่ามันเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญมันลดค่า เอ็ม พี ของการใช้ skill ลง อย่างเช่น skill ไหนที่มันใช้ mana เยอะๆ มันก็จะลดลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ตัวนี้สุดจริงๆนะครับ มาดูที่ skill สุดท้ายนะครับ จูบที่เร่าร้อนนะ <laughs> เร่าร้อนสมชื่อจริงๆนะครับ ดูนี่นะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดเอฟเฟกต์นี้นะครับ ท่านผู้ชม ก็คือจะเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพและ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีอาคม ได้ทั้งบุญทั้งบูเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ทั้ง สี่ อาชีพเลย เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพิ่มความเสียหายนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งโจมตีกายภาพแล้วก็โจมตีอาคม โคตรโหด ลองไปสุ่มดูนะครับ เผื่อจะได้น้องมานะ ตอนนี้น้องรออยู่ในร้านค้าแล้วนะครับ <laughs> สามารถไปสุ่มกันได้นะ มาต่อกันที่อัปเดตสุดท้ายนะครับ ของแพทประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะ อันนี้ทางผู้พัฒนานะครับได้แจ้งว่าถ้าเป็นช่องทาง Steam เนี่ย เขาได้ทำการเอาของออกไปเยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจรายวันต่อไป ผู้เล่นที่เล่นผ่าน Steam เนี่ยจะไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้เขาจะคืนของให้ทั้งก้อนเลย อย่างสมมุติว่าเรากดซื้อแพ็ค สิบสี่ วันไป เรารับของไปได้แค่ สี่ วัน ยังเหลืออีก สิบ วัน ก็คือของ สิบ วันที่เหลือเขาจะโอนคืนให้เราทั้งก้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รวดเดียวเลย ไม่ต้องรอรับ ทีละวันทีละวัน อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของเขานะ เพราะว่าเขามองว่าเวลาคน คือตอนนี้ผู้เล่นที่เติมผ่านช่องทาง Steam เนี่ยมีปัญหาเยอะที่สุดนะครับ เติมแล้วไม่ได้ของ เขาก็เลยตัดสินใจเอาออกเลย ขายแค่เป็นบางอย่างนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะเติมก็อย่างที่ผมบอกไปเติมในช่องทางโปรแกรมจำลองนะ พวก BlueStacks Nox แอล ดี Player นะครับ หรือแม้แต่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ อีกช่องทางก็คือทางเวอร์ชัน พี ซี พวกนั้นเนี่ยของจะมีครบครันเลย ไม่ได้ถูกเอาออกเหมือนพวกนี้นะ ในนี้ของไม่ครบนะครับท่านผู้ชม และในส่วนของนี่นะครับ ถ้าอยากได้ตัว บีโฮโย นะครับ น้องก็รออยู่ในอีเวนต์แล้วนะ ซึ่งก็น่าจะเกลือพอสมควรเลยนะครับ ก็ลองมาสุ่มกันได้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย